ไม่จะกินไอ้นี่มันกินง่ายๆนะเดี๋ยวทำให้กิน
โอเคค่ะ
บ่มีเจ้าแล้
ตีนแกก็บอกเอาไปตีนคนละตีนก็ว่าอย่างเงี้ยมา
ว move on แล้วพร้อมแล้วพร้อมเปิดใจแล้
ไกลมา
ทำมาสวยๆจ้า
ว กลับมาหัก
ยังจะหวานช่วย
โอ้เจ้าของอีกจากเทื่อ
แบ่งกันกินจ้าของดีมีน้อยจ้าทุกคน
ใช่ใช่คนละขา
กลับมาสื่อ
แกแบ่งมาให้คนละขา
เสียงของหัวใ
แบบ
อ่ะคุณนายอ่ะอ่ะ
จ
ขาเดียว
กลับมาแล้วพร้อมสิเป็นคนใหม่
ขาเดียวเกียบ เย็น
หวาน
กลับมาได้อยู่ให้ได้
นี่ป้าหนอมไม่ค่อยนี่อ่ะ
แม้บ่มีเจ้า
ไม่แล้วเหรอ
ก็มันมีข้างเนี่ย
อยู่ต่อไป
โอเคพอ
เพื่อคนใหม่
พอใช่ไหมไม่กินแล้วใช่ไหม
บ่แม่นเจ้า
แล้วอกเนี่ย
แล้
นายไม่เอา
ว
โอ้
กินโลดกินโลด
เป็นไงคะรสชาติ มันเป็นไงคุณเก๋
เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อสเต็กไม่รู้
อร่อยอร่อยค่ะ มันอร่อยจะตาย
ไม่รู้
มีแต่ป้าหนอม
เป็นสเต็กก็จะเหลียวพึบเลย
เรามันอยู่ข้างนอก
เหลียวสามพึบ
กินกับ